For
ทันนะ
people
ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยพอเราไล่กันจะๆแล้ว
try to call
รู้แล้ว ที่จริง
my friend because he doesn't
นึกว่ามันเป็นพวกเราหลวงตาบอกนึกว่านางงามจักรวาล
sit there.
ที่ไหนได้มันเป็นงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยม
ครับ ครับ
You do their own thing today. I don't want to disturb him.
ตรงเนี้ย มันก็คือความคิดของเรา
When you when the person look, the more you ask, the more you
นะมันคือความคิดของเรา ถ้าเห็นแล้วเนี่ยมันจะต้องตีโจทย์ให้ออกว่าเอ๊ะมันคืออะไรของเราอะ มันคือความคิดของเราที่เกิดขึ้นในสมองเนี่ยมี memory ต่างๆ นี้
He told me too before since the beginning.
พอเราเข้าใจแล้วมันเป็นความคิดของเราเนี่ยบอกโอ้แกนี่เองโจร หัวหน้าโจรท่านั้นมันวิ่งไปรวม
He told to keep the money for you
มันจะวิ่งไปรวมสุดท้ายเราจับมันได้
ทำบุญกับ
นะแล้วมันก็จะโล่ง
อาจารย์
เราก็จะโล่งหมดตอนนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายเรายังไม่ตาย
อืม ทำงาน
ตาหูตา ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันทำงานมันปกติ
จมูกลิ้นกาย
แล้วตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าพอใจไม่พอใจสวยไม่สวย
ครับ
ชอบไม่ชอบนี่คืออวัยวะที่มันทำงานเขาเรียกว่า วิญญาณประจำอายตนะ
ครับ
จักษุวิญญาณชิวหาวิญญาณ
อืม ครับ
มันจะบอกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจแล้วมันบอกแค่นั้นจบ
ใช่
พอบอกแค่นั้นถ้าเราใช้ทับสมองทำงาน มันส่งเข้ามาหาสมอง
อืม ก็ต่อเรื่อง
สังขารจะปรุงต่อเลย ไอ้ตัวคิดจะปรุงต่อ
สังขารทำงาน
แต่ตอนนี้เราบายพาสมัน เพราะไอ้ตรงนี้ไม่ทำงานแล้ว พอรู้มันเป็นโจรจิตมันพอเข้าใจว่า ไอ้ตัวนี้เป็นโจรแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นใจต่อใจแล้ว
ครับ
I make uh
เมื่อมันไม่มีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้
twenty-four
ที่เป็นคลังแห่งการบันทึกความจำวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป add กับ สิ่งมันที่ reflect มาจากตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
มันก็เลยไม่มีตัวกระตุ้นเราเห็นอะไรก็เห็นอย่างนั้น
อืม
เข้าใจอ่ะ ตรงนี้คือ
สักแต่ว่า
สักแต่ว่าโดยปราศจากอวิชชาแล้วไม่ต้องมีใช้ความคิดประมวลด้วย
ครับ
เพราะมันก็เห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะมันไม่มีตัว adder ตัวนี้เข้าไป นะตรงนี้ก็คุยกันถ้าหากพิมพ์ไม่รู้จะพิมพ์ เมื่อไม่มีตัวไม่ต้องมี adder มันมีแต่ตัวนี้อย่างเดียว มันก็ทุกอย่างก็จะเห็นตาม เห็นตามที่รู้เท่าที่รู้เห็นเท่าที่เห็น อ่ะมันจะตอบเป็นธรรมไปเลย
อืม ครับ
นี่คือธรรมชาติ นะ
ก็เหมือนเหมือนเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรละเราก็แค่นั้นละ
อ่า ก็ใช่พระที่ขึ้นก็ใช้ขึ้นเพราะเพราะไอ้ตัว
แค่รู้ว่าแค่นั้น
ไอ้ที่ต่อมาความสดชื่นอะไรต่ออะไรนั้น มันเป็นสัญญากับสังขารที่มันปรุงอยู่ในสมอง ที่จะ adder เข้าไป เนี่ยใจความก็มีตรงนี้
อืม
แต่นี้เนี่ยเมื่อทุกอย่าง อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันอย่างนี้หมด
ครับ
โดยไม่มีตัวปรุง ทีนี้ความรู้มันก็อยู่เนี่ยมันก็ปราศจากอวิชชาละ คือไม่มีตัวปรุงแต่ ช็อตเนี่ยบังคับบางคนเนี่ยสอนคนที่เริ่มปฏิบัติแล้วให้ตรงนี้เลยนะไม่ได้ หลวงตาบอกว่า คุณจะสร้างงานก่อสร้างอะไรนะ มันก็จะต้องมีนั่งร้านก่อน ก็คือมีความคิด จนกระทั่งเป็นเจดีย์หรือเป็นอาคารจบเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะรื้อนั่งร้าน
ครับ
หรือ ไอ้ไอ้ที่รอบรอบอาคารนี้ออก คือมันต้องจบก่อนนะถึงจะรื้อไม่ใช้แล้ว นี้ถ้าเราไม่ใช้แต่ต้นสร้างได้ไหม
ไม่ได้ <chuckles> ก็ต้องใส่ อาศัยคิดถูก
อาศัยคิดเป็นการตั้งฐาน
มุมมองที่ถูกเป็นตา
ตั้งตั้งไข่
ตัวตั้งก่อน
ตั้งไข่ขึ้นมา พอตั้งเป็นรูปเป็นร่างจนจบแล้วเสร็จงานเฟอร์นิชชิ่งเรียบร้อยแล้ว ก็รื้อไอ้ตัวคิดออกไม่ต้องใช้
ใช่
หรืออาศัยคิดให้ถูกต้องไป
ฮะ
อาศัยความคิดให้ถูกต้องไป ให้จนถึงที่สุด
อย่าไปใส่ว่าถูกต้องความคิดไปตามระบบของมัน
สุดท้ายถูก ไม่มีถูกไม่มีผิด
มันไม่มีถูกไม่มีผิด เป็นไปตามระบบที่เรา ประคองให้มันเป็นไปทางไหนก็ให้ไปทางนั้น
อ๋ออยู่ อยู่ห้องเรียนนี่อยู่ประมาณของเรียน อ๋อจะเริ่มตั้งแต่
พอเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่รู้
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
นี้
เออ
อยู่
เนี่ยอวิชชาก็ดับอย่างนี้ ที่มันดับก็คือพอเราเข้าใจมันเราไม่ใช้มันมันก็คือไม่มีอวิชชา
อืม
แล้วทำอะไรก็ไม่มีความคิด แล้วจะทำอะไรไม่มีความคิดทำไงเวลาเราเจอกัน พูดคุยอะไรต่ออะไร ไม่ใช้ความคิดแล้วคุยกันยังไง
ไม่มี มี
ใช้อะไรตัวเป็นตัวนำ
ค่ะ
วันนี้
หืม
ก็ ตัวเมตตาอัปมัญญาทั่วไป
ฮะ
ตัวทานตัวเมตตาอัปปมัญญามันก็จะออกไปอีกค่ะ
เออ ต้องเป็น เจอหน้ากันอะไรกันเห็นอกเห็นใจกันหมด ทำไมเห็นอกเห็นใจอ่ะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนจะอะไรต่ออะไร ล้วนแล้วแต่ทุกข์ภายในร่างกายทุกคน
อืม
ทุกข์ตัวที่หนึ่งทุกข์จากธาตุขันธ์
อืม
ซึ่งมันเป็นธาตุสี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกข์ตัวที่สองคือทุกคนรับกรรมมีกฎแห่งกรรมตามประคอง
คือกูอยากจะซื้อของเตรียม
งั้นทุกคนเนี่ยดีดดิ้นอยู่กับทุกข์ทั้งนั้น
ที่น่าจะสั่ง
อืม
นะมินก็ดูไอ้ไอ้โอ๊บมันก็มีอะไรทุกข์อยู่
สี่โมง
ไม่ต้องไปรู้มันทุกข์อะไรแต่มันสองข้อเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า
อืม
ไม่มีผิด
ฉะนั้น
ถ้าเข้าใจมันทุกข์นี้รู้สึกไง
ถ้าไม่ได้ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เราก็บอกไม่ได้
เห็นใจใช่
วันอาทิตย์ก็สั่งไม่ได้
มันก็ต้องอย่างเนี้ยแล้วเราก็จะเห็น
เราก็ เ
ทุกคนเราก็เห็นใจหมด เข้าใจไหม มันลงมาถึงแม้กระทั่งชีวิตคู่เลยชีวิตคู่ถ้าจะเป็น
อา
เราถ้าไปเราจะเดินทาง
รักเมื่อไหร่ชังมาด้วย
อาใช่
ถ้ามองเห็นใจเนี่ยไม่มีรักไม่มีชัง
เช้า
อือใช่
จะไปหาที่วัวเขายังไม่ได้ confirm
เห็นไหมมันออกมาอย่างนี้แต่แค่เห็นอกเห็นใจมันก็ประคองกันไป
หาที่วัว
แล้วอยู่แค่นี้เอง
ครับ
โอเคค่อยเล่น
เนี่ยก็นั่งมองกันเห็นอกเห็นใจกันหมดแหละ ไม่ต้องรักไม่ต้องหลงไม่ต้องเข้าไปประคอง
ไม่เป็นไรถ้าไปเดินเอง
เพราะรักเมื่อไหร่ชังตามมา
คือมีเวลาถ้าไม่ไปก็ไปลอง
ไปเจอทวิ ภาวะหมด
มาดูมัน อืมโอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปรับเราคือเดี๋ยวนี้กูจะไปยาวจะไปหลายชั่วโมงแต่เราไปรอ
เป็นไง เข้าใจดีอย่าง นั้นตกลงที่เราผ่านมาที่เรา
จะไปทำธุระก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวเราก็ เอียงเดี๋ยวเราก็เบี้ยวเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็งอนเนี่ยพอรักมาก เห็นไหมรักมากงอนก็เลยตาม แต่ถ้า เห็นอกเห็นใจ งอนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี พอเข้าใจยัง
เอาตัว เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะไปนานหรือเปล่า
เนี่ยมันเดินกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เนี่ยหมดแล้วธรรมะเป็นแบบนี้
หรือเอางี้ดีกว่าเราไปที่ที่นั่นน่ะ ที่เราดอนเมือง
พวกนี้ฝ่าจะต่อกันได้จบเนี่ย
สนามบิน
หลายครูบาอาจารย์เอามารวม คือ
ตอนเช้านะ
อย่างทางมหายานท่านก็สรุปกันไว้อันหนึ่ง อย่าง
เมตตา ปัญญา
เอ่อ เอ่อเดี๋ยว ท่านพุทธทาสก็สรุปไว้อันหนึ่งหลวงตาก็ไว้อัน
ครับ
เราต้องเอามาต่อต่อจนกระทั่งมันถึงจะมีความหมายออกมาครอบหมด เนี่ยพอมันครอบหมดเนี่ยมันก็เข้าใจไปหมดแล้วแต่ถ้า เราปักหลักของเราแน่อยู่คนเดียวเสร็จ <laughs> ไม่จบหรอก
บอกว่าหนักลงนิดหน่อยเดี๋ยวมันนั่งทับ
มันต้องใช้ทุกอันเลย ทีนี้เราก็จะมาเน้นกันอีกทีว่า
มันใกล้ของข้าสัตว์
หลังจากที่
ว่าตัวนี้
ร่างเขาจะได้ราคาแพงเลยเขาก้านะก็
เราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว
จูไปเข้าวัดมันไปซื้อ
นะ ท่านทำไม่ได้สามข้อกับคนสี่กลุ่ม
เจ้ามาได้ไปซบนี่มันมันโล่งถนนเนี่ยถนนมันโล่งมันมา
เข้าใจนะ ถ้าไม่คนสี่กลุ่มไม่ขึ้นมาหาท่านท่านก็สอนไม่ได้ รับกรรมแทนคนสี่กลุ่มไม่ได้
เอากลับมาพวกกันไป ไอ้อย่าง
เสร็จแล้วใจมันก็มองเห็นแล้วระดับนั้น ก็ ก็ขึ้นมา ตรงเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้สายใยที่เราเคยวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย หลุดออกจากกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทิ้งเยื่อใยอะไรมีธุระอะไรก็ทำไปแต่การที่จะหื่นกระหายที่จะต้องลงไปอุ้มชูไม่ข้างบนกำลังฟังธรรมอยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมนู่นวิ่งไป มันก็จะขาดขาดเกินเกินเนี่ย เข้าใจนะ เออ มันก็ไม่ลง ตรงนี้เขาเรียกว่าสมุจเฉทประหาร นะสมุจเฉทประหารอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ศรัทธาต่อพระพุทธองค์ เห็นไหม ดูนะมันมาได้ไงตรงนี้คำอธิบายมัน ศรัทธาเพราะเชื่อพระพุทธองค์เลยไม่ลงไป
มาดูภูมิอยู่ไหน
วิริยะ สติสมาธิคือมรรคแปดที่เราที่เราเจริญอยู่
มาเวทีก่อน
ครับ
นะ ปัญญามันเลยเกิด ก็คือ ปัญญาไม่ได้มาจากความคิด ปัญญา มันเข้าใจขึ้นมาเฉยๆจากใจ นี่คือ อินทรีย์ห้าพละห้าเห็นยังศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาปัญญามันเกิดไม่ใช่มาจากความคิด เกิดโอ้อย่างนั้นเลยเหมือนยูเรกา
ฮะ
นะ ทำให้สมุจเฉทประหารเกิด เมื่อสมุจเฉทประหารเกิดจิตมันก็เลย ไม่ภาวะวงข้างล่างฮะแต่ก็ยัง ทอดสายตาลงสู่ข้างล่างเหมือนพระพุทธรูปในโบสถ์ ที่ทอดสายตาสำหรับคนที่ขึ้นมาหาแต่ทอดสายตาแค่นั้นเอาใจช่วย นั้นเอง นะนี่เกิดสมุจเฉทประหาร หลังจากเกิดสมุจเฉทประหารแล้วเนี่ย จิตมันก็เลยฟังธรรมแล้วมันเลยเข้าใจ นะ นี้เมื่อมันเข้าใจมันก็จะอยู่ข้างบนแต่นี้มันก็มาดูที่เห็นมวลมนุษย์ได้ดีดดิ้น ดีดดิ้นด้วยเรื่องอะไรรู้ไหมมนุษย์และสัตว์
โลกธรรม
โอ้ยมันสูงกว่าโลกธรรมแล้วตอนนี้กิเลสกับตัณหามันเบาแล้ว มันจะเห็นมนุษย์ได้ดีดดิ้นด้วย แรงกดดันในตัวมนุษย์อยู่สองอันที่เขาไม่รู้ตัว หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงธาตุขันธ์พวกฮอร์โมนพวกอะไรต่างๆอย่างผู้หญิงก็รอบเดือน แล้วก็ ไอ้ พวกฮอร์โมนต่างๆที่จากต่อมไร้ท่อที่เปลี่ยนแปลง เรา control ไม่ได้เราก็ไม่รู้ มันจะดีดดิ้นอึดอัดอยู่ข้างในซึ่งคนข้างนอกเขาไม่รู้ สองจากกฎแห่งกรรม แต่ละคนที่รับกรรมอยู่ การดีดดิ้นสองสองข้อนี้ คนข้างนอกมองไปไม่มีสามารถรู้ได้ เพราะเจ้าของเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขากำลังดีดดิ้น
ที่ไหนครับ วันไหน
เมื่อเราเห็นอย่างนี้ เจ้าของเขาไม่รู้ด้วยแล้วเขาก็ดีดดิ้นด้วยความทุกข์เขาไม่รู้มันทุกข์อะไร
อ๋อบัตรได้ไป
เรารู้สึกยังไง
ทุกปี
นะถ้าสงสารเนี่ยเราจะลงไปอุ้มแล้ว พระพุทธเจ้าให้แค่เห็นอกเห็นใจ ตรงนี้เนี่ยไม่เว้นแม้กระทั่งลูกหลานเลยนะ พ่อแม่ เห็นแค่เห็นอกเห็นใจพอ เพราะเกินเห็นอกเห็นใจช่วยอะไรเขาได้ไหม ช่วยอะไรไม่ได้ พอเข้าใจนะ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วจิตมันก็เลย เห็นอกเห็นใจ พอจิตเห็นอกเห็นใจแต่นี้ความขุ่นมัวในจิตที่มันโผล่ขึ้นมา เออสมมติว่าคนนี้ เราปกติ ผู้หญิงอาจจะเห็นง่าย แฟนทำอะไร ผิดไปกิ๊กนึง งอนละ ขุ่นอย่างเงี้ยทั้งนั้นไม่ได้โกรธไม่ได้แต่เริ่มขุ่นไม่ถูกใจ นี่พอมีการเห็นอกเห็นใจมันหลุดไหม เนี่ยการเห็นอกเห็นใจให้เห็นอกเห็นใจก็คือ พอเห็นอกเห็นใจแล้วมันก็จะหลุดหลุดออกจากการขุ่นมัว นะ แต่ตรงเนี้ยมันทำงานยังไงพอเห็นอกเห็นใจเกิด ตรงเนี้ยมรรคที่เราเดินอยู่มันจะกลายเป็นอริยมรรค เพราะ เมตตามันไปแบบพอดีไม่ล้ำเส้น ถ้าสงขารสงสารเนี่ยมันล้ำเข้าไป ล้ำเข้าไปอะไรเกิดรู้ไหม มันจะเกิดทวิภาวะ รักเนี่ยมันจะเกิดชัง
อืม
ดีใจเมื่อไหร่มันจะมีเสียใจตามมา มันจะเกิดทวิภาวะหมดเลย แต่ถ้าแค่เห็นอกเห็นใจเนี่ยมันไม่เกิด พอเห็นอกเห็นใจเนี่ย เห็นอกเห็นใจหมดเพราะเห็นอกเห็นใจมันเกิดจากปัญญา นะสงสัยต้องถามนะเห็นอกเห็นใจมันเกิดจากปัญญา แล้วเราก็มีเราก็ดูอ๋อหน้าเห็นอกเห็นใจหมดแล้วตอนนี้มันหน้าเห็นอกเห็นใจหมดเนี่ย มันเลยรอบตัวไปหมดเพราะสัตว์มนุษย์ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาล้วนแล้วแต่อยู่ในการ แรงบีบคั้นเยอะสองอย่างนี้ทั้งหมดเลย พอเข้าใจนะเมื่อเห็นอกเห็นใจหมดอริยมรรคก็เกิดตลอด พออริยมรรคเกิดตลอด ไอ้ที่ขุ่นที่งอน พอรู้ว่าขุ่นงอนก็วิ่งเข้าไปหาอริยมรรคนิโรธก็เกิดทุกข์ก็ดับ มันก็ดับไปหมดอ่ะนี่คืออริยสัจ เข้าใจนะ อ่ามันก็จะดับไปหมดดับไปเรื่อยสำคัญอริยมรรคเราต้องเกิดตลอดอริยมรรคเกิดจากเห็นอกเห็นใจสัตว์มนุษย์ทั้งโลก แต่นี้การเห็นอกเห็นใจนี้ไม่ใช่เมตตา ล้ำเส้นไปสูงที่ มันอยู่ตรงกลางเอวเรานี่แหละรอบตัว เห็นอกเห็นใจรอบตัว อ่าตอนนี้ก็ลองทำตัวที่มองเห็นอกเห็นใจทุกคนในรอบตัว ความ เราก็จะเป็นมิตรไปหมดอ่ะ เห็นไหมเห็นอกเห็นใจ
อันนี้มีปัญญาด้วย
เป็นมิตรหมดอ่ะสะดุดไอ้ตาหูจมูกมันทำงานของมันปกติ กระทบมันจะบอกชอบไม่ชอบ หูได้ฟังอะไรก็ ชอบไม่ชอบมันทำงานปกติแต่ถ้าไอ้ตัวสมองไม่กระเพื่อมต่อ มันก็อยู่แค่เห็นอกเห็นใจไอ้ตรงเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันไปดึงไว้ไม่ให้มันเชื่อมต่อ แต่นี้มันพาเราดูไปเรื่อยดูนู่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นเราก็เห็นอกเห็นใจไปหมดมันก็วางได้หมดวางได้หมด เนี่ยถ้าอันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมีเวลาเราก็อยากให้ทำไปก่อน แต่ถ้าแต่นี้มันน้อยก็เอาบอกไปเลยก็คือ เราก็อย่างเงี้ยเห็นมีอะไรขุ่นมัวเราทำอริยมรรคมันก็หลุดหมดแล้วทุกอันนะ
ใช่ ถ้าไม่หลุดแสดงว่าไม่ใช่อริยมรรค
เออถ้าไม่หลุดแสดงว่าอริยมรรคเราหลุด
<chuckles> มันก็ฟ้องในตัวเองอยู่แล้ว เช็กได้
ถ้ามันไม่หลุดแสดงว่าอริยมรรคเราไม่หลุด
แสดงว่าเป็น อาจจะเป็นมรรคเฉย ๆ หรือว่า <chuckles>
เออ
หรือไม่ใช่มรรคเลย <chuckles>
เออ นะเนี่ยมันก็ออกจะไม่ได้ออกไปเรื่อยๆแต่เนี้ย ที่เราเกิดกับเราเนี่ย มันพาเราดูเงี้ยสองวันสองคืน อะไรวะถ้าบอกเราจบหมดแล้วทำไมมันไม่ให้เรานอน <laughs> เห็นไหมอันเนี้ยเราให้ฟังอย่างนี้เลย
จิตมันติด
แล้วเราก็ดู เอ๊ะ มันต้องมีอะไร error ดิ เฮ้ยถ้าเราเดินทำจบหมดเนี่ยมันต้องสบาย
ต้องหมดงาน
เออมันต้องหมดงานนี่มันทำงานไม่หยุดยิ่งกว่าคนธรรมดาอีก
ไม่ตรงคอนเซปต์ <chuckles>
เสร็จแล้วก็ไปสักดูไป อ๋อไอ้ตัวไอ้ตัวเพื่อนเราที่มันพาให้ดูนู่นดูนี่ไอ้ตัวตัวเนี้ยที่ตัวความคิดเนี่ย
ตัวจิต
ไอ้ความคิดที่พาไปดูนู่นดูนี่เนี่ย มันพาไม่หยุดโอ้แกคือตัวแสบนี่เอง เข้าใจยัง ตรงเนี้ยที่เสียงหลวงตาก็ออกมา เห็นสังขารเป็นสมุทัย
อืม
<laughs> เนี่ยเห็นสังขารเป็นสมุทัยปั๊บโอ้ยตัวแสบมึง แล้วเสร็จแล้วเสียงหลวงตาก็ออกมาเลยนี่ก็นางงามจักรวาลที่ไหนได้มันเป็นไอ้เหาไอ้จงอางไอ้สามเหลี่ยมอยู่ข้างหมอนนี่
ใช่
เนี่ยเสียงหลวงตามาสำทับตอนหลัง เออจบได้ แล้วผมวิ่งเขาพอรู้รู้ว่าใช่รู้ว่ามันเป็นตัวแสบเท่านั้น ทุกอย่างมันวิ่งบวกกันเองหมดอุตลุด
ว่า
เอาไปลองทำดู แต่เฉลยซะก่อนยังไม่มีความมันถ้าไปทำเองก็มันเนี่ย
จ้ะ
เห็นเห็นมันมีความคิดเยอะครับหลวงพ่อแต่ว่าไม่มีเจตนาร่วมอะไรกับมันเลยครับ
อ้าว อ้าวก็ความคิดเยอะก็นี่ไงตัวแสบ
ขอโทษครับ
นี่แหละ ก็แค่นี้ นั่งร้านเนี่ย งานก่อสร้างต้องมีนั่งร้านไม่ว่าจะสร้างเจดีย์สร้างวิหารอะไรก็ตาม
ครับ
เมื่อเจดีย์เสร็จวิหารเสร็จแล้วเขาถึงรื้อและนั่งร้าน อ๋อตอนต้นนี่มันต้องมีความคิดก่อนในการทำอะไรขึ้นไปเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงรื้อนั่งร้านลงมาก็คือรื้อความคิด นี่แหละ <laughs> มันถึงบางอ้อเนี่ยคำสอนครูบาอาจารย์จะออกมาเป็นพวงพวงในตอนมันจบแล้ว ทั้งมันก็จบอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วแต่นี่อยู่สบาย อยู่สบายไงพอเราไม่ใช้ความคิดเรื่องต่างๆมันปกติมาจากใจเนี่ยจะเห็นเลยนะจากใจเนี่ยคุณไปนั่งหาที่มุมสงบสงบ เรื่องจากใจมันจะวิ่งไปที่สมอง สมองมันจะมี ไอ้ที่บันทึกไว้เขาเรียกว่าสัญญา
ครับ
แล้วก็ปรุงด้วยสังขารแล้วถึงจะออกไปโต้โต้ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นตรงนี้เราไม่ใช้ความคิดมันเลยอยู่ตรงนี้ นั้นมีอะไรมันมันก็จะพอดิบพอดีของมันตอบโต้อะไรก็ คือ แล้วความคิดไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวใจตอนนี้มันเปลี่ยนไปด้วยเมตตา
อืม
คือเห็นอกเห็นใจนั่นตอบโต้เนี่ยมันก็ซอฟ
ครับ เจตนาบริสุทธิ์
เออ แล้วมันก็จะออกมาคำพูดก็น่าฟังคุยทั้งวันทั้งคืนก็อยากฟังไม่น่าครูบาอาจารย์ เวลาท่านคุยกันเนี่ยเราไม่อยากลุกไปไหน
โดนดูไว้
เออ งั้นท่านคุยด้วยอย่างนี้อ๋อ
ครับ
นี่แหละบทสรุป
ครับ
เนี่ยแล้วมันจบจริงๆเนี่ยธรรมะมีจบ นี่แต่พวกเราเนี่ย เนื่องจากเราจบได้ที่ สังขารมันยังหนุ่มสาวอยู่
ครับ
เราต้องตอบคำถามมันให้ได้ว่าอย่างนี้แล้วยังไงยังไง
อืม
ถ้าตอบไม่ได้ต้องมาหากัน
ครับ
แต่ความเพียรหย่อนไม่ได้
ครับ
นะเพราะกำลังในการที่เราจะว่องไว สำหรับโต้ตอบหรือว่าแก้ แล้วก็ รักษาไอ้ตัว มันต้องรักษาก่อน เหตุที่ต้องปกติคนแก่ๆแล้วไม่ต้องรักษามากแต่หนุ่มสาวต้องรักษาเพราะไอ้ขันธ์ตัวนี้ทั้งขันธ์ทั้งตัวนี่คือกิเลสทั้งแท่ง
ครับ
ที่เราจะต้องทำความเพียรเพื่อให้ อริยมรรคเนี่ย control ไอ้ขันธ์ตัวนี้
อืม
เข้าใจนะเออเพราะฉะนั้นทำความเพียรเนี่ยมันจะมันก็จะทำให้เกิดสัมมาสติ คือหัวใจเต้นสัมมาสมาธิลมหายใจออก นะ นี่มันจะทำให้ตรงนี้เกิด
ปีนี้มัน มันบวชมาได้นะ
เนี่ยธรรมะบทสุดท้ายเป็นแบบนี้
เลี้ยง
แล้วก็ทำเอา ไปถ่ายทอดให้กวางด้วยแล้วกัน เพราะคงไม่เรียกประชุมอีกแล้ว <laughs> ถึงตรงนี้แล้วซ้อมเอา เพียงแต่ส่งข่าวว่าเราจะอยู่มาตรงนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เพียงแต่แวะมาเพื่อใครติด ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องมาหรอก ก็ทำไปทำตามสบายสบายไป ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว